ค่ะก็สมาสวัสดีกันต่อเนาะค่ะเนาะมื้อนี้
ผมว่าห้าสิบบาท
ช่องเจ๊ญา พาร
ห้าสิบบาท
วย สวัสดีค่ะ
เออ
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะเด้อ คำเตือนทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางนำเสนอข้อมูล ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้นเนาะค่ะเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม กด Subscribe กดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะค่ะเนาะ จากช่องเจ๊ญา พารวยเฮาก็สิมีแนวทางจากหลายสำนักหลายๆอาจารย์ มาให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปเป็นข้อมูล เก็บเกี่ยวเอาข้อมูลไปเป็นตัวเก็งในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางนำเสนอข้อมูลตัวเลขดีๆ ตัวเลขเด็ดๆมาให้พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นอุทัยจันทร์มนตรีเนาะค่ะเนาะงวด สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกสี่ ก็สิมีเลข หกสอง เจ็ดสอง แปดสอง เก้าสองเนาะค่ะเนาะก็มีชุดล่าง แปดหนึ่ง แปดสาม แปดเจ็ด หกหนึ่ง หกสาม แล้วก็หกเจ็ดเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้ว ก็สวัสดีกันสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะยามมื้อเช้าจั่งซี้ เสียงนกก็ฮ้องแตกแซวแซวอยู่นะคะ นกก็หลาย คนก็หลาย อันนี้คือตลาดเนาะค่ะเนาะ เราอยู่ตลาด แอดก็สิมาขายผลไม้เนาะค่ะเนาะ มาขายผลไม้ก็เลยเว้าไปนำเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นของอาจารย์ต่อกฤษณะเนาะค่ะเนาะ ของเพิ่นนี่เป็นเลขล่างเนาะค่ะเนาะ มีอยู่สี่ชุดก็สิมี ศูนย์เก้า ศูนย์ห้า หนึ่งเก้า แล้วก็หนึ่งห้าเนาะค่ะเนาะ ก็ให้เพียงพ่อแม่พี่น้องรับเอาไปเนาะค่ะเนาะ รับเอาไปพิจารณาเนาะค่ะเนาะ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางนำเสนอข้อมูลเนาะค่ะเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็มาตามต่ออีกท่านต่อไปเนาะค่ะ เป็นเลขแม่นแม่นยำค่ะ แม่นยำเพิ่นก็สิให้มาอยู่แปดชุดเนาะค่ะเนาะ สิมี สี่หก สี่เจ็ด ห้าหก ห้าแปด เจ็ดหก แปดหก เก้าหก แล้วก็เก้าแปดค่ะ งวดนี้ห้าแปดมาดังมาก ห้าแปด หนึ่งห้า งวดนี้เป็นเลขดังเนาะค่ะเนาะ ลอตเตอรี่เนี่ยเกลี้ยงแผงไปแล้วห้าแปดกับหนึ่งห้า ถามเจ้าใดก็บ่มีจักเจ้า ก็มาตามต่ออีกท่านหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เป็นเลขนางฟ้าค่ะ เบิ่งนางฟ้าเพิ่นสิให้มาเลขตัวใดแหน่ นางฟ้าก็มีอยู่เก้าชุดเนาะค่ะเนาะ คู่โต๊ดล่างของเพิ่นก็สิมีเจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด แปดห้า แปดหก แปดเจ็ดเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นของรัฐบาลไทยงวดสิบหกพฤษภาสองห้าหกสี่ วิ่งรูดศูนย์เน้นๆว่าซั่นว่า อ่า เพิ่นคือว่าศูนย์ดับเนาะ แต่ว่ากองสลากนี่บ่ดับเนาะค่ะเนาะ กองสลากเพิ่นเอาใส่ทุกเลขเนาะค่ะเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ทางช่องเฮาก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะ นำเสนอข้อมูล อันนี้ของแอดมีเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิให้มาศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ หนึ่งห้า หนึ่งสี่ สองสี่เนาะค่ะเนาะ แอดนี่ก็มักสองสี่อยู่ค่ะ ไปบวชลูกชาย พระอาจารย์เพิ่นฮ้องออกมาบอกว่า เวลาน่ะ หนึ่งศูนย์สองสี่ เพิ่นสิฮ้องออกมาสองเที่ยเนาะค่ะเนาะ ไปบวชลูกชายอยู่ในโบสถ์ เพิ่นฮ้องออกมา หนึ่งศูนย์สองสี่ แอดก็เลยจัดไปซะลอตเตอรี่ เจ็ดใบเนาะค่ะ สี่สอง แต่ว่าสองสี่บ่ได้เอา เอาแต่สี่สอง <laughs> ก็มาตามต่ออีกเนาะค่ะเนาะ ตามตัวเลขเด็ดเด็ดเด่นเด่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นหวยเด็ดงวด สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกสี่ เพิ่นให้มาแปดคู่เนาะค่ะเนาะ บ่ต้องกลับว่าซั่นว่าป๊าดมาสิเด็ดคักแน่แท้ ก็สิมีสามห้า สี่ห้า หกสอง หกสาม แปดสอง แปดสี่ หกหนึ่ง เจ็ดห้า บ่ต้องกลับว่าซั่นว่า บ่ต้องกลับก็บ่ได้เปลืองตังเนาะค่ะเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ไผเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอให้โชคโชคมั่นๆให้ร่ำรวยสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ตลอดปีตลอดไปทุกๆงวดเนาะค่ะเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงสำบายดีสุผู้สุคน ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นรัฐบาลเนาะค่ะเนี่ย อันนี้เป็นของไอ้อาจารย์ภูมิเนาะค่ะนะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เด่นอยู่ที่เลขแปด เพิ่นก็สิให้มาสามชุดเนาะค่ะเนาะ เป็นแปดหนึ่ง แปดแปด แล้วก็แปดเก้า งวดนี้เพิ่นก็สิให้ห้าหนึ่ง สองหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เด่นให้มาหนึ่ง ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางนำเสนอข้อมูลแต่ละหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์มาให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปเป็นข้อมูลเก็บเกี่ยวเอาข้อมูลไปเป็นตัวเก็งในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดรอท่านใดรออาจารย์ท่านใดรอสำนักใดก็มารับเอาไปได้เนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นสูตรคู่บนท้ายรางวัลที่หนึ่งตรงๆงวดสิบหกพฤษภาคมสองห้าหกสี่มีอยู่สิบสองชุดของอาจารย์ไพมหาหิงเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าสูตรส่งเข้าประกวดว่าซั่นว่าเอาเบิ่งงวดนี้สิเข้ารอบบ่สิเข้าวินบ่ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะก็สิมีศูนย์สี่ ศูนย์สาม ศูนย์สอง แปดสี่ แปดสาม แปดสอง หกสี่ หกสาม หกสอง สี่สี่ สี่สาม สี่สองเนาะค่ะเนาะของแอดไผ่มหาหิงเอาไปพิจารณาเป็นข้อมูลเบิ่งเนาะค่ะเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางนำเสนอข้อมูลตัวเลขดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้พ่อแม่พี่น้อง ได้รับชมเนาะค่ะเนาะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊ญา พารวยแน่เด้อค่ะเด้อกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ของ อาจารย์กฤษณะคือเก่าล่ะค่ะต่อกฤษณะค่ะเพิ่นก็ให้มาศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้าค่ะ ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ลองเบิ่งว่าอาจารย์ใดสิมาอาจารย์ใดสิเข้าหรือว่าพ่อแม่พี่น้องกำลังติดตามอาจารย์ใดอยู่เนาะค่ะเนาะคลิปนี้พอแค่นี้เนาะค่ะเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ